ครับสวัสดีครับสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ ผมมีภารกิจอยู่สองสามรอบครับ รอบเช้านั้นก็ไป ตกปู กาเนี่ยครับก็ลงไป ตกปูกับ น้องๆครับน้องๆ ไปตกปูที่ปูดำที่ชายหาดครับลองมามาติดตามกันดูนะครับว่า ภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหมกับ ครับลองมาติดตามกันดูนะครับ ตกปูดำที่หาด ป่าปีปี
ไม่จับ
เดี๋ยวไปตรงนู้นต้องลบ ลองมาดูนะครับว่าวันนี้จะได้สัก เนี่ยครับพึ่ง ตำตาจะลงแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเนื้อเสร็จเนื้อเสร็จแล้วเนื้อปลา เนื้อปลาตัวแขกอ่าเดี๋ยว
ไม่จุ่มเลยเหรอ
น้ำก็ขึ้นเยอะแล้วครับอ่าลงมาดูว่า ได้สัก ได้มั้งไหมนู่น
ไม่จุ่ม
โอ้นั่น
มาได้หรอ
ไอ้นั่นคุณเปิดนี่ไปเดี๋ยวก่อนนะตัดนี่ ตัวตั้งนู้นเดี๋ยวมาตั้งนี้ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยว เออไปอ่านแล้วเออต้องอะไรไป มาดิ นี่ครับ นี่ นี่นะครับแม่ ว้าว
มันได้แล้วอยู่จุ่มงั้นเลย นี่เดี๋ยวมันเลย
ไปตรงนู้นเลยแกเวทน้ำขึ้นมากแล้ว แยกว่าไปเลยเธอ โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับว่า ภารกิจวันนี้จะได้จากกี่ตัว ลองดูครับติดตามกันดู ต้องรีบนะครับต้องรีบ
ไม่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันน้ำเต็มหมดแล้ว
นี่ต้นนี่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 ต้นไม้นี่ไปเลย
ใช่
ไปลงไป
แม่เก๋เลย
ไม่แก่
ไปเลยไปเลย
หลังหลังนี้เลยโอ้
ดูนอนเลยดู นอนตอนนี้แล้วหรอ
เอาไปไปไปเลยเออ ไป
ไปตามหน่วยวะ
ไปลงไป อึบ
โอ้ไปกับหน่วยนั่นหน่วยแล้วก็เล่น
เออ วิ่งไปวิ่งไป เคมอเตอร์ไซค์นะครับเคมอเตอร์ไซค์มาริมาต ครับมาริมาตครับ โอ้นุนลงเลยครับ อ่า เกือบหมดเลยครับ เนี่ยครับเรือและอีกที่อาลูก มาลงตรงนั้นแหละเออ มา หักปักหักอันปักต่างก้าวนี่ นี่ปักต่างเนี้ยก็อ้างไปทางอันได้เลยไอ้
ไม่บีดกันดู
ไม่เปลือกไว้เลย อันมุมนี้เออ เออหักไว้โอเคมาแล้ว เร็ว อีกสามโลกดู
เดินเลย
เออเดินเนี่ย
ไป
ไป
รถกี่กันตาเลยไปเรน้อยจะตาย นั่นน่ะตัวนี้นั่นวัดนะ
ไหน
นั่นพุดขึ้นนั่น
เออ เออนั่นแหละตัวนี้นั่นแหละไป
ว้า
ครับนี่ครับ เหลืออีกสี่ลูกนะครับอีกสี่ลูก อ่าอีกสี่ลูก ไปแล้วนะครับไปแล้ว ต้นไม้ใหญ่เลย ต้นไม้ใหญ่ เออตรงนั้นแหละ โอเค ไปไป เออก็ วาง ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าวางหยองไว้เรียบร้อยแล้วใช่อ่าเดี๋ยวลองมาดูว่า สักประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงนะครับอ่าบ่ายโมงเดี๋ยวลองมาดูว่าได้ไหมครับผม กลับกลับมาแล้วครับ โอ้ ภารกิจ ตกปูดำที่หาด เอาไปทำข้าวเนาะครับ มากัน สามคน พาน้องๆมา อ่าเนี่ยกำลังกลับก่อนเดี๋ยวลองมาดูว่าภารกิจวันอ่าวันนี้จะได้ ได้ไม่ได้มาเร็วไปรับ มา <laughs> โอเค
นี้ก็
มากินข้าวเลยนะครับ
หยุด พักเที่ยง กับพักเที่ยงก็มา หุงข้าว
หอยนะครับ
ทำกับข้าว
นี่หอยหอยแมงภู่ หอยนางรมหอยนางรมนี่ครับ
หอย
อ่าอืมอืม
ครับผม
อร่อย
เป็นหอย หอยแมงภู่ ทำน้ำจิ้มนะครับ
นี่ครับ กินด้วยน้ำพริกนะครับ
ทำน้ำจิ้ม
มาม่า
โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
อร่อยมากๆครับ
อืม
เปิดด้วยมือเลยนะครับ
เด็ดไหมพริก
วันนี้เปิดด้วยมือเลยครับ ใต้บ้างกลางบ้างอ่าอย่าไปเครียดนะครับ
น้ำพริกเด็ดไหม
วันนี้เอาภาษาใต้เลยครับ
กินกูน้ำพริกครับ
เอาโอ้ยโอ้ยนี่ครับ
หอยเชลล์
นี่ อืม
หอยหลักน้ำจิ้ม
อืม
สตอครับ
หวาน
เอาด้วยสตอสตอแล้วก็น้ำพริก โอ้โหดูเปล่าดูดู
ผมมาเลยผมเลย
เอานะครับ อร่อยไหมครับ
ก็
ช่องช่องช่อง
อร่อยไหม
ได้
โอ้โห
เออมาเร็ว
เต็มคำอร่อยโอ้โห
ที่ไปเลย กับเรียงเลยครับหอย
ก็ ทานอาหาร
ถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำพริก
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
อ่านี่ครับ น้ำพริก อืม
เสร็จจาก กินข้าวเที่ยงแล้วก็ กำลังไปเลยนะครับไป ไป
นี้ เป็นปู
โอ้
ในไทย
ว้าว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 
ดูนะครับว่าวันนี้ได้สัก กี่ตัว
เดี๋ยวครับบรรยากาศสวยมาก
พารถยนต์ไปด้วยวันนี้พารถยนต์ทางไปเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไม้นะครับไม้มาทำเสา
เดี๋ยวครับบรรยากาศนะครับ
ทำเสาไปกัน
บรรยากาศ
ห้าคนครับ
บรรยากาศนะครับ
ห้าคน
โอ้ ได้จริงได้จริง
ดูนะครับ ว่า วันนี้จะได้สักเท่าไหร่
โอ้บรรยากาศ
บอกว่าเนยเรียบร้อยเลย
เออไปตามตามนั่นนะเรียบร้อยเลย
มึงใส่หัวตาใส่หัวใส่หัว
ดูครับดูครับหัวผมก็ครับ
ใส่ไม่เเนี่ย
ไม่น่ะ
อืม
ไม่ไปเจ็ดเลย ที่โกโป้งก็ได้ บอกว่าถ้าเป็นโกโป้เลย ว้าวยกล้อขึ้นไปขึ้นมาอยู่ โอ้โอ้
ตัวต้องดีตัวว่าจะลงมุม ระวัง
จะลู่โจมจะลู่ร้อยแบบนี้ ไปลงลุ่มมันจะลู่ลง
ลงเลยลงเลย
ลงเลยไม่ติดไม่
โอ้ตะนกโอด
ไม่เปื้อไม่ติดเปลือกลงเลย ชวบเจ็บเจ็บจุ๊บจุ๊บ จะแวบเจ็บเจ็บจุ๊บจุ๊บโอ้ รถลอเต้ไปแล้วหนึ่งกัน ตอนนี้ไปไม่รอดอยู่ โอ้รถ รัวว่าจ้าป้าลุยตุกเทเลยรถกันนี่
นี่อะไร
ในลี่ก็เปย
ว่าวิน
เลยเลยในลี่ก็เปยเนาะ
เออ เราหนังหลังนี่เราคนนะก็รับเนาะ
เออ
เอาใช่ละเราเปียกเราก็เปียกละ
หนังตอดเงียบป่ะเลย เนาะ ล่ามเป็นคืนมันเรือ ถ้าดิดโฟมแล้วมีใบพัดล่ะดิดแบบติดลอยได้ ตักบโบรถกันนี่ตักใส่กระบะนี่เลย
ฮะ
ตักใส่กระบะบโบ ดิดดิดไอ้นั้นดิดโฟมดันตายแล้วก็ได้ใบพัด ตักบโบเลย โอ้ หมดแดงแล้วพี่ ยังรังเป็นมาวะ
ก็น้ำน้ำผม เราเองเลย เราเองเลย
เรียกว่าเดี๋ยวอันเลยไปไหนนี่
ยกไรก่อน ลง ก็ลงก่อน
ไปยึดดิ ได้ละอืมเฮียอะไรกี่วะโอ้โหไปกันเนี่ยก็โอ้
ไปไปเดี๋ยว ไปยกนะครับยกยกยกอ่า ลองดูครับลองดู เอานะครับ โอ้ ลูกเล็ก ฮ่านอกแล้วนอกแล้วไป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 ต่อ
โอ้โห
ไหนไหน อ่าไหนไหนดูดิ โอ้โหตะ นกแล้ววันนี้คุ้มแล้วคุ้มแล้วไป ครับไปลูกที่สามสรุปปูดำวันนี้ที่มาตักกับได้
ตัก
อ่าเนี่ยกับแม่มาดักกับ สามตัว โอ้ คุ้มเลย คุ้มเลยเนี่ยฝีมือ อคนนี้แหละนักล่าปู นักล่าปู ได้มาสองภารกิจนะครับวันนี้ก็ได้มา เอาไม้ด้วยไม้ไม้ไปทำเสา ไม้ทำเสา ไปขึ้นรถ
ใส่ปากไงแบบนี้ยังไม่มันรู้หรือเปล่าวันนี้ แล้วจงมองล่ะจงมองก็มัน หลอกนอนเลยตอนแรก จงมันต่ำจากหมายเป้ยมาเลยเดี๋ยว ยาวได้เกลือ เรื่องมาได้ ตั้งไปตรงนี้อยู่ทำไม พอดักแป๊บเปิดปาตีนกันกี่ก้านล่ะลงนางกลาง เออเราแบบนั้นเลยเหยียกทุกคน แบบอยู่เอาเรานั่นเลยเหยียกแกไม่ข้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ล่ะลงไปทำไรปลาตัวใหญ่เนาะ ดังว่าเลย โอ้ไม่ นี่จนตัดนี่ยังมาวะโอ๊ย กูอย่าต้องอย่าต้องรุ่นเรียกตรงนั้น ตรงนั้นยังมาวะ เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นไรกันวะ กลับกันเลยนะคะ
เบิ้งเบิ้ง
แมง
นี่เบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวมึงเลยดื้อ
พุทธะ
มึงเหมือนกันเล่นเราอยากทุ่มเวลา
เอาได้หรอ
เอาเอาเก่งเลยมาเก่งเลย
เฮ้ยก้อยมา
มาเลยเก่งเลย
อืม ก็จะบ้าเนาะ
ไม่ได้ ลงเลยเลยต้องเป็นเลย
ครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่า
จับตัวลงแต่ต้องเป็น
ไปก็ลงก่อนเด้โอเค ขึ้นไปเลยครับ เคียกมาเคียกเคียก นี่ตะเลยเนาะนี่จอดจอดไปเลย
นี่ตาได้เลยมา
อ่ะได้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 
ลุดในกล่องเตอนั่นลุด
ไม่รูด
ลุด
นี่ตะ
ไปแกล้งเลยจาก
ตะเนาะ
ตามนี่
เห็นไหมเนาะนี่ นี่เหยียบอันนี้เนาะนี่ ปึ๊บเหยียบจอนมาเลยอ่ากลางนึง
เอิ้นเลยมาโตไป
นี่ อ่านี่ครับวิธีมัดปูมัดปูดำ
มาไอ้เจ้าจักไอ้แกล้งไป
อืมโอเค
ไอ้แกล้งเอาจักไอ้แกล้ง
อืม
ดองแตก
ดองนวลเนาะ
จริงเหรอ
ไม่ปลื้อเต๊ะ
ไปต้ม
ไม่ได้เป็นอะไรปลื้อ
ไม่เบื่อไปตั้ม
โอ้
มันไม่ตาย
ไปตุ้งงูตายไหมวะ
ไม่
โอ้เล่น
ตัวคนเราตัวมัดมัดมัดสามตัวเตะ
ตาย
ไปกับบีเนาะ
หมด
แล้วดองนวล
เจ็บเบาๆนี่
ดองนวลนะจ๊ะย่า
นวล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 
อัลลอฮ์
ปูป้อมไหม
เฟ่เฟ่สุดเลย
โอ้
ไม่ต่างนู้น
ไม่โยไม่โย
มันก้น
นี่มันไม่ลง
อ๋อ
ไปได้กลางกลางหลังนี่อ่าหลังนี้เอา
ต่างนู้นยังรู้
นี่ไอติดเอาจอดไป
ลงเพื่อนไม่รู้
โอเค
ยังคนเป๊กมา
ก้นเป้งน่ะว่ากินเท่แล้ว
โอ้
มึง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนี่กับวันนี้ก็ ภารกิจสำเร็จกับได้กำบง สามตัว อ่านะครับปูดำก็เอ็นอยู่ในใจเรียบร้อยเลยก็ต้องไปมาก็ตอนเย็นครับขอบคุณ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ